สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวขนมจีนน้ำวัวนะครับ เป็นสูตรเวียดนาม ชามใหญ่มากครับ ชามละ50 บาทนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยผัก หลายๆชนิดนะครับ แล้วก็มีเนื้อวัว นะครับ ขนมจีนน้ำวัวสูตรเวียดนามนะครับ น้ำก็จะออก ใสๆนะครับ แล้วก็มีผักขนมจีน นะครับ ใครยังไม่เคยลองต้องมาลองนะครับ สำหรับขนมจีนน้ำวัว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ